สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้จะมาอ่านข่าวเรื่องไทยมาจากเทือกเขาอัลไตจริงหรือเท็จและความเป็นมาเป็นยังไง 1. แนวคิดถิ่นกำเนิดจากเทือกเขาอัลไต เกิดขึ้นในช่วงสมัยรัชกาลที่ 6 ถึง 7 นักวิชาการตะวันตกบางคนเช่นวิลเลียม คิป ลันดอน และจอห์น เจ เดย์เสนอว่าชนชาติไทย ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่แถวเทือกเขาอัลไต บริเวณมองโกเลีย ไซบีเรีย และจีนตอนเหนือ เหตุผลที่เชื่อเช่นนั้น เพราะมีการโยงเรื่องภาษาวัฒนธรรม และการอพยพของชนเผ่าเร่ร่อนในเอเชียกลาง
2. ปัญหา และการโต้แย้ง ภายหลังมีการวิจัยทางโบราณคดี มานุษยศาสตร์และ ภาษา ศาสตร์มากขึ้นพบว่าไม่มี หลักฐานใดชัดเจนที่ บ่ง บอก ปัญหาและการโต้แย้ง ภายหลังมีการวิจัยทางโบราณคดี มนุษยศาสตร์และภาษาศาสตร์มากขึ้นพบว่าไม่มีหลักฐานชัดเจนที่ปกป้อง ว่าคนไทย สืบ เชื้อตรงมาจาก
ปัจจุบันนักวิชาการส่วนใหญ่ไม่ยอมรับทฤษฎีเทือกเขาอัลไต ดังนั้นคำพูดว่าคนไทยมาจากเทือกเขาอัลไตจึงเป็นตำนานทางประวัติศาสตร์มากกว่าความจริงทางวิชาการ
สรุปสั้นๆ ไทยมาจากเทือกเขาอัลไต เป็นทฤษฎีเก่า ปัจจุบันเชื่อว่าคนไทยมีถิ่นกำเนิดในจีนตอนใต้ ยูนาน กวางสีมากกว่า